สำหรับผู้โชคดีนะครับที่จะได้อัปเกรด Titan Speakerman นะทุกคนผมไปสุ่มมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ผมสุ่มอ่ะผมแบบว่าไอ้นี่ไงหน้าจอลืมเอาขึ้นเว้ยนะครับมันก็เลยแบบไม่มีภาพ <laughs> แต่ว่าคนที่ได้ไปคือเขาชื่ออันนี้นะนะครับผมก๊อปชื่อมาแล้วนะครับสำหรับ Titan Speakerman โอเคยินดีด้วยนะทุกคนนะครับผมก็ไม่รู้ใครนะโอ้ขออภัยด้วยทุกคนถ้าดูคลิปอยู่อย่าลืมไปเช็คกล่องนะนี่ครับแล้วก็มีคนส่งกล่องมาให้ผมด้วยยี่สิบเอ็ดคนโอ้โหนี่ผมยังไม่ได้รับเลยเนี่ยคือแบบกั้นใจไว้อยู่นะโอเคโอ้โหนะครับสำหรับคนเออว้าวนะทุกคนส่งมาให้หกสิบเพชรเดี๋ยวมีตัวด้วยหรอขอบคุณมากครับผมนะครับสำหรับคนนี้แล้วก็มีคนส่งเออเป็นกวางเรนเดียร์นะทุกคนขอบคุณมากนะผมอ่านชื่อไม่ออกขออภัยด้วยฮะ <laughs> แล้วก็มี spear ด้วย เอ็น เอ็น อาร์ โอเคขอบคุณมากครับผมแล้วก็มีคนนี้ให้ด้วยนะเป็นตัวแลนี่เอาหมดนะนี่ละเพชรโอ้โหขอบคุณนะครับสำหรับเออเศรษฐีเพชรทั้งหลายแหล่นะครับขอบคุณมากนี่รับมาเลยโอเคนะครับดูชื่อกันเลยนะ นี่ผู้สนับสนุนของเราพิมพ์มาด้วย เอฟ ซี ครับผมขอบคุณมากเลยฮะเหมือนได้อ่านคอมเมนต์ในเกมเดี๋ยวนะอัปเกรด Titan Cameraman ให้ฟรีเฮ้ยให้ฟรีเลยเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างมีสองตัวขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวจะเอาไปแจกอีกทีนึง <laughs> เราได้มาเราก็แจกเลยนะครับขอบคุณสำหรับสิบห้าเพชรด้วยนะครับผมนี่แล้วก็เป็นเอ่อตัวกระบองนะครับ epic ขอบคุณมากครับผมแล้วก็เพชรโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบเลยอ่ะ เอ เอ็ม เอ็กซ์ เค เอ็ม เจ็ด นะโอ้โหขอบคุณมากเลยครับผมนะครับแล้วก็เป็นห้าเพชรขอบคุณมากครับ laser gun ขอบคุณมากครับผมนะครับแล้วก็มีตัวกระบอง epic ให้แล้วนะแล้วลงมาครับผมสำหรับห้าสิบเพชรโอ้ my god King Peach ขอบคุณมากครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเราให้ต่อเลยเหรอเมื่อกี้คนเดียวกันหรือเปล่าไม่ชัวร์นะนี่รับมาเลยแล้วกันนะวันนี้ให้เป็นเออไก่เตอร์กี้เอ้ยโอ้โหนี่มันตัว limited แล้วนะขอบคุณมากครับผมนะครับเดี๋ยวจะเอาไปแจกในภายหลัง เอฟ ซี ครับผมสำหรับสิบเพชร จี เอ ดับเบิลยู ห้าห้าสี่ห้าหกสามสองสี่ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะเมื่อกี้ขอบคุณมากครับผมนะสำหรับคนที่ส่งมาเฮ้ยโอ้โหเพชรมีสองพันยี่สิบแล้วเพราะฉะนั้นผมได้ตัวนี้มาจาก เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นเออก็ขอเอาไปแจกต่อเลยละกันนะเออสำหรับสองตัวนะครับพอเขาให้ผมมาสองตัวผมก็จะแจกสองตัวเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ออกไปเหมือนเดิมและอย่าลืมทิ้งชื่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนสองรางวัลเลยทุกคนนะครับสำหรับครั้งนี้สองรางวัลมาแล้วผมร้าน STARBUX Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน STARBUX Store ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูนะว่าผมเนี่ยมีตากล้องอะไรบ้างนะทุกคนบอกไว้เลยนะว่ามีไม่ครบทุกตัวนะสำหรับผมกระเป๋าของผมเนี่ยตอนนี้คือเจ็ดร้อยหกสิบสี่นะครับทับ หนึ่งพัน ก็คือมีเจ็ดร้อยกว่าตัวซึ่งมันก็ตัวซ้ำแหละตัวซ้ำค่อนข้างเยอะนะนะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าผมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรา ลงไปดูข้างล่างกันเลยดีกว่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกของผมเลย Speaker Man ทุกคนเรียกได้ว่ามีเกือบ ห้าสิบ ล้านตัวครับ ตัวแบบ basic อะนะ ใครๆก็ต้องมีนะตัวนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นอ่า Camera Woman นะทุกคน ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามีทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าล้าน my god ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นเอ่อ Cameraman นะทุกคน เป็นแบบตากล้องแบบธรรมดาเลยนะ ตัวนี้คือ สองร้อยห้าสิบ ล้านตัวครับโอเค มากันที่ตัวต่อไปครับผม อันนี้เนี่ยเป็น Car Speakerman นะทุกคน เรียกได้ว่านั่งบนชักโครกนะครับ ก็มี สองร้อย กว่าตัวนะทุกคน มากันที่ตัวต่อไปครับผมเนี่ยตัวนี้เนี่ยคือได้จากฮาโลวีนนะทุกคน เป็นระดับ uncommon แหละ มากันที่ตัวต่อไปครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อมาในช่วงปีใหม่นะ ตัวต่อไปครับสำหรับตัวนี้คือ ที วี Man ครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเร็วหน่อยละกัน คงไม่มีใครเขาอยากมาดูตัว rare ๆแบบอ่อนๆหรอกนะ <laughs> แล้วก็จะมี Speaker Helicopter นะทุกคน หกสิบ กว่าล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกตัวครับผม ตัวนี้ก็มี หกสิบเจ็ด ล้านตัวนะ เป็นแบบว่าลำโพงนะ เป็นแบบลำโพงตัวใหญ่ แล้วก็สำหรับตัวนี้ครับผม Monster Speaker Man นะครับ ตัวนี้ก็ได้จากอีเวนต์ แต่ว่าอีเวนต์อะไรนะ ผมลืมหมดทุกคน <laughs> อีเวนต์นี้ผมลืมไม่รู้ว่ามาจากฮาโลวีนหรือเตอร์กี้ แต่น่าจะฮาโลวีนปะ แล้วก็ตรงนี้เลย อันนี้คือใช่พี่ข้างสาวไหม ผมก็ไม่ชัวร์นะ พี่บาวนะ พี่บาวนะครับ สามสิบแปด ล้านตัวครับผมสำหรับตัวนี้ แล้วก็ขึ้นมานี่ก็เป็นสำหรับอีเวนต์ไก่เตอร์กี้นะครับช่วงนั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด สองจุดห้าห้า เอ็ม นะทุกคนตัวนี้ ถัดมาครับผมสำหรับเอ่อช่วงปีใหม่ครับ ก็คือผู้น้อยนะ ผมจะเรียกผู้น้อยนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ล้านตัวครับผม ตัวนี้เนี่ยผมมีค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเปิดหาผู้ใหญ่ไง แต่ว่าผมเปิดได้ไหมไม่อ่ะ ผมไปขอแลกกับชาวบ้านเข้ามานะครับทุกคนขึ้นเลยโอเค มากันที่ตัวนี้ครับสำหรับ Camera Helicopter โอ้โห ตัวนี้คือเรียกได้ว่าเก่าอยู่นะนะเป็นตัวแบบ summon นะช่วงนั้นคือตอนที่มาเนี่ยเก่งมากนะ ในตระกูล epic อะนะ ถือว่าแบบเป็นตัว epic ที่แบบดูดีมากครับผม ถัดกันมาที่เอ่อพี่ใหญ่คาเมล่าเหมือนกันนะ อันนี้เป็นแบบปืนกลยิงแบบรัวๆ มีทั้งหมด สิบสี่ ล้านตัวครับผม แล้วก็มาตรงที่ตัวนี้ครับผม ผมจะเรียกว่าตะกอนเนี่ยผมจะเรียกพี่ตะก้องดำนะ ถ้าใครแบบดูผมตะกอนเลยนะเป็นเจครับ แต่ผมเรียกพี่ตะก้องดำ ตัวนี้เนี่ยคือแบบยิงไกลๆหน่อยนะ เป็นสายแบบยิงไกลนะครับ นะครับ แล้วก็ถัดมาที่ epic อีกตัวครับ แน่นอนว่าสมัยเกมแบบบุกเบิกตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาทุกคน ถือว่าเป็นตัวที่แบบใช้ได้เลยนะ เพราะว่าแต่ก่อนมันมีแค่ legend ครับ epic นี่ก็ถือว่าเก่ง มาที่ตัวต่อไปครับ โอ้โห ต้องย้อนกลับไปเลยนะ สมัย Nightmare คือจะไม่เอาพี่แกไปไม่ได้นะครับ สำหรับคุณหมอคนนี้นะ ต้องมีครับ เป็นช่างกล้องนั่นเองครับ มีทั้งหมด สิบหก ล้านตัวครับผมมาที่ตัวต่อไปครับสำหรับ Camera Attack Helicopter นะครับ ตัวนี้ที่มาก็ไม่ค่อยได้หวือหวาอะไรนะ ผมก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าเหมือนจะมีแบบศาสตร์ด้วยนะตอนนี้นะครับ มี passive ขึ้นศาสตร์มา มีทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านตัวครับมาที่ตัวต่อไปครับสำหรับตัวผลิตเงินนะครับ ได้จากฮาโลวีนนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด เจ็ดแสน อู้ น้อยนะเนี่ยถือว่าน้อยนะหรือว่าช่วงฮาโลวีนคนแบบก็ยังไม่ค่อยมาเล่นหรือเปล่านะถือว่ามีน้อยมากครับทุกคนสำหรับ Rocket Camera เป็นระดับ Epic ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าก็ไม่ธรรมดานะสำหรับตระกูล Epic ก็ถือว่าเล่นมันนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านตัวด้วยกันทุกคนโอเคมากันที่ตัวต่อไปครับเป็น Turkey Cameraman นะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่า ดี พี เอส เนี่ยสูงมากทุกคนเป็นแบบตีเดี่ยวนะอันนี้ก็ตีมันเหมือนกันนะครับอ่าไม่ได้แล้วมีสองล้านกว่าตัวนะครับถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับ Epic กวางเรนเดียร์นะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตีแบบ เอ โอ อี ครับวงกว้างนะทุกคนไม่ธรรมดาครับมีทั้งหมด สี่สิบหก ล้านตัวถือว่าเป็น Epic ที่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันถัดมาครับผมสำหรับตัวถือกระบองนะตัวนี้ก็แน่นอนครับอาวุธสายระยะประชิดเนี่ยคือ damage แรงครับอัพถูกแต่ว่าตีช้าแล้วก็ระยะก็น้อยครับมีทั้งหมด สี่ ล้านตัวนะโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในตระกูล Legend บ้างแล้วทุกคนครับ Dark Speaker Man ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอนที่มาใหม่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรนะเพราะว่าเขาก็มีคู่ปรับตอนนั้นก็คือเป็นนินจานั่นเองนะครับเขาก็แบบตัวต้นเกมเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นสายแบบตีเร็วแต่ว่าตีเบานะครับแล้วก็อัพถูกนะทุกคนแต่ว่าครับก็มีตอนที่เขาแบบรุ่งโรจน์อยู่นะสมัยแบบเล่นด่าน Toilet เอช คิว อ่ะทุกคนนะครับถัดขึ้นมาครับผมสำหรับ Jetpack Speaker Man ตัวนี้เข้ามาก็ เฉยๆนะสำหรับผมผมก็เฉยๆนะครับขึ้นมาครับผมสำหรับ Ninja Cameraman โอ้โหเปลี่ยนรูปสะเท่เลยทุกคนดูดินะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคู่ปรับพี่ดาร์กแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยมาแบบช่วงต้นต้นเกมเลยนะก็ถือว่าเป็นแบบตัวต้นเกมช่วงนั้นนะนะนะครับใครๆก็ต้องหยิบมานะครับเพราะว่ามันหล่อเหลาเอาการมีแบบว่าที่ดูดซ่วมแบบคู่อะไรอย่างนี้นะทุกคนอันนี้ก็เปลี่ยนรูปมาเลยนะถัดกันมาที่ตัวต่อไปแม่ ตัวนี้คือมันแบบว่าแต่ก่อนนี่มันเอาเรื่องจัดเลยนะสำหรับ Laser Cameraman Car เนี่ยโอ้โห damage แบบพันสี่นะครับคนสุ่มไปทั้งหมด สามจุดสี่ ล้านนะแต่ก่อนแบบเอาไปเล่นแบบลง hard คนเดียวก็สบายๆนะแบบฟาร์มอะไรอย่างนี้นะเพลินๆนะหาเงินตอนนี้ก็เงียบเหงาครับตามกาลเวลาถือว่าเป็นแบบ legend ที่เดือดเดือดมากๆครับผมสมัยตะเกาะแม่ถัดมาเลยนี่คู่ปรับหรือเปล่าสำหรับพี่เมคคาเมล่านะหุ่นยนต์สี่แขนตัวนี้คือมี slow นะทุกคนขึ้นมาครับผมสำหรับ Titan Speakerman ผมจำได้เลยว่าแต่ก่อนที่ผมเล่นแบบช่วงแรกที่ผมเข้ามาเล่นเลยนะผมเห็นคนวางตรงนี้แล้วมันแบบเฮ้ยมันเท่อะโหตัวใหญ่มากเพราะว่าผมก็แบบไม่เคยดูแบบซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมผมก็แบบเข้ามาเลยอ่ะเข้ามาเล่นเลยนะครับโอ้แล้วมันแบบตัวใหญ่มันดูแบบเท่จังเลยนะก็เป็นแบบตีเดี่ยวครับ damage สองพันคนสุ่มไปได้ทั้งหมด สามจุดสอง เอ็ม นะทุกคนถัดมาครับผมสำหรับ Titan ที วี Man อุ้ยตัวนี้เนี่ยมันแบบว่าเป็น legend ตัวแรกที่ผมสุ่มได้นะต้องบอกเลยว่าเป็นแบบจุดพลิกผันเลยนะทำให้ผมแบบว่าหาเงินแบบเล่นได้สบายขึ้นครับต้องบอกเลยว่าตึงจริงๆนะสำหรับ legend ครับตัวนี้ตะก่อนนะนะ <laughs> แต่หลังจากที่เขามีพวกแว่นตาสีดำมาเนี่ยเขาก็ถดถอยตามกาลเวลาครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นตัวที่ทำให้ผมเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เลยทุกคนนะสำหรับ Titan ที วี Man มากันที่ตัวต่อไปครับตัวกดปุ่มนะครับตัวนี้เนี่ยคือมาแล้วแบบเอ้ย damage ทำไมมันมากมายก่ายกองขนาดนี้นะครับก็เป็นแบบตัวกดปุ่มนั่นเองนะพี่หักคอเลยนะเพราะว่าวางขายวางขายนะสแปม <laughs> มากันที่ตัวต่อไปครับสำหรับโอ้โห สาวนักเต้นลำโพงนะคนนี้ก็ก็ตอนที่จะแบบเข้ามาเนี่ยผมก็ให้ความหวังไว้เหมือนกันเพราะว่าตามซีรีส์เนี่ยคือแบบค่อนข้างเท่แต่ว่าพอเอามาใช้งานจริงก็เฉยๆนะครับแต่ว่าเตะจรวดได้นะถัดกันมาที่ตัวต่อไปโอ้โหมี เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะเฮ้ยไอผมมันก็พอมีของแลกกับเขาบ้างนิดหน่อยนะสำหรับ legend จากฮาโลวีนครับผมถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับโอ้โหตัวนี้เตอร์กี้นะสมัยที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น legend ที่แบบเก่งกาจมากๆเลยทุกคนเรียกได้ว่าเก่งจัดเลยครับแบบฟาร์มเก็บด่านอีวงอีเวนต์เนี่ยถือว่า chill เลยนะไม่ธรรมดาครับสำหรับเอ่อตัวละครตัวนี้มีทั้งหมด สี่แสน ตัวครับอ่ะแล้วถัดขึ้นมาครับผมสำหรับเอลคาเมล่านะตัวนี้ได้จากอ่าอีเวนต์คริสต์มาสนะทุกคนมีทั้งหมด สามสิบหก ล้านตัวตัวนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ก็เป็นตีเดี่ยวยิงเร็วๆอะไรเงี้ยอัพถูกๆนะทุกคนโอเคถัดขึ้นมาเลย สำหรับดีเจน้ำแข็งมีทั้งหมด สองจุดสี่ เอ็ม ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เขามาเนี่ยคือเอาเรื่องนะครับเรียกได้ว่าโหดจัดตบ mythic ร่วงได้เลยนะตัวนี้ <laughs> ไม่ธรรมดาครับทั้งแบบ solo event solo แบบโหมด nightmare นี่เขาซัดเรียบเลยนะจนต้องโดน nerf ครับโอเคถัดขึ้นมาครับสำหรับ Laser Gun Cameraman ตัวนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ก็เฉยๆนะถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับสำหรับ Hunter Cameraman มีทั้งหมด สอง ล้านทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวที่แบบยิงไกลที่สุดใน map นะตอนนี้นะ damage แบบ ห้าพัน ถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับไม้เบสบอลแบบคู่นะทุกคนอันนี้ก็อูดระยะประชิดอะเนาะคาดหวังได้ไม่มากแต่ว่าเขาก็มีเกาะนะอัพถูกอะไรเงี้ยก็เอามาแทงข้างหน้าอะไรเงี้ยมากันที่ตัวต่อไปครับผม Minigun Camera Wolfman ครับเอ้ยไอตัวนี้มีคนสุ่มไปทั้งหมด สองแสน เองเหรอ <laughs> ตั้งแต่มีพวกระดับ godly มีแบบตัวใหม่ๆเข้ามาตัวแบบ legend มันก็แบบดูเฉยๆนะทุกคนนะครับแล้วก็นี่เลยข้างๆกันเพิ่งมาใหม่ครับ Spear Speakerman ก็ธรรมดาดูดิคนสุ่มยังไม่ถึง หนึ่งแสนเลยทุกคน มากันที่ตัวต่อไปครับสำหรับพี่กี Cameraman นะครับต้องบอกเลยว่านินจาอัปเกรดมีทั้งหมด หกแสน ตัวครับตัวนี้เนี่ยตอนที่มาใหม่ๆนี่คือแบบเรียกได้ว่าเล่นกันแบบตาลายนะทุกคนแบบตีแบบฟุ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 บเลยนะมากันที่ตัวต่อไปครับอัปเกรด Titan Speakerman มาตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเคยเป็นลูกรักผมมาก่อนนะผมเนี่ยเล่นสมัยที่เขาแบบ bug ด้วยนะช่วงนั้นแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยโซโล่ผ่านแบบ nightmare ได้เลยนะทุกคนก็ยังมีคลิปอยู่นะไปดูกันได้ทุกคนเผื่อใครอยากดู คลิปประมาณกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะก็หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาครับสำหรับอัปเกรด Titan Speakerman นี่เลยถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับอัปเกรด Titan Cameraman ระดับ mythic ตัวนี้ก็ปรับมาใหม่แล้วนะเรียกได้ว่า re มาใหม่นะครับก็ damage เพิ่มมาเป็น เก้าพันแปดร้อย ถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับ Titan Cinemaman ครับตัวนี้เนี่ยมันวางแล้วมันแบบอัพแพงทุกคนดูดิมันค่าวาง สองพัน แล้วแบบยังตีเดี่ยวด้วยนะตอนนั้นคือแบบยังไม่ เอ โอ อี อะไรเงี้ยแล้วตัวเขาก็แบบอัพแพงเหลือเกินนะมันก็เลยแบบยังมันยังไม่มีตัวต้นเกมเดือดๆช่วงนั้นนะแบบแบกๆได้ยาวๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบคนก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้กากนะสำหรับตัวนี้นี่เลยดีกว่าสำหรับตัวนี้ครับผม Chef ที วี Man โอ้โห Mythic ไม่ธรรมดาสมัยเตอร์กี้นะผมต้องบอกเลยว่าเข้มปาร์ตครับตัวนี้ ตอนนี้คนก็แบบตามหากันอยู่นะ มีทั้งหมดมี ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวครับทุกคน เอ้ย ผมก็มีของแรกอีกแล้ว ต้องบอกเลยว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับซานต้าทีวีแมนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแบบว่าผลิตเงินนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวผลิตเงินที่แบบว่าได้ตังค์เยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้ ถัดกันมาที่ตัวนี้ครับสำหรับลูกรักของผมเองเคียวน้ำแข็งครับ นี่คือชื่อที่ผมตั้งให้นะ ทุกคนเป็นระดับ mythic เอ โอ อี พร้อมกับศาสตร์เป็นไงผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวตึงด่าน Infinity นะ โอ้โห ครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างนะตัวนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ นะครับ เดือดจริงๆครับสำหรับพี่เคียวมรณะ ถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับ อันนี้เพิ่งได้มาไปแลกกับชาวบ้านครับทุกคนสำหรับผู้ใหญ่ ช่วงนี้ก็หยิบมาเล่นบ่อยนะ เพิ่งได้มากำลังเห่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมสำหรับเลเซอร์นะ ตัวนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ก็เรียกได้ว่าเท่ ผมมองว่าเท่มากครับ เพราะว่าแบบโหตัวมันก็แบบใหญ่ๆ ถือปืนใหญ่ๆ ยิงเลเซอร์สีแดงแบบสวยๆเลยนะ แล้วก็มาผมสำหรับ Shotgun Camera ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาทุกคน ผมจะเรียกว่าในอำเภอนะ ตัวนี้ก็เฉยๆนะ แต่ว่าอัพถูกครับทุกคน โอ้โห ไม่ต่างกันเลยครับสำหรับ Katana Speaker Woman ครับ พอๆกับอันนี้เลยนะ ถัดกันมาที่ตัวต่อไปครับสำหรับ Godly เอ้ย Godly กล่องของขวัญต้องบอกเลยว่าตอนที่เขาเข้ามาแบบใหม่ๆนี่คือโหดมากครับปลากล่องทองนี่ชักโครกวิ่งกันละงมเลยนะ วิ่งยังไงวะละงมนะครับ หลังจากที่เขาโดนปรับไปครับ ต้องบอกเลยว่าเหงาหงอยเลยฮะไอ้ Godly Cinema Man ของผมเนี่ยมันหายไปไหนครับผมต้องบอกเลยว่าผมเอาไปแลกมาทุกคนว่าไปแลกมากับเอ่อ Titan Clockman ถึงสองตัว <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมก็คงสุ่มได้กลับมานะสำหรับอัปเกรด Titan Cinema Man นะทุกคนเนี่ยก็เลยต้องยอมยอมไปก่อนนะ เพราะว่ามันแบบตัวเติมอ่ะนะทุกคนตั้งหกเก้าเก้ามันก็แพงเอาเรื่องนะมากันที่ตัวต่อไปครับสำหรับ ที วี Woman นี่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเก่งเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบบว่า เอ อี เผาไหม้แล้วก็มีแบบ slow นิด ด้วยนะ โอ้โห อะไรมันจะนิดนิด <laughs> นี่ครับผม Jetpack Cameraman นะครับ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยถือว่าหวือหวาเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยตี หนึ่งหมื่น ครับ ซึ่งมันแบบค่อนข้างแรง และเขาตีหนึ่งวิแล้วก็ได้ระยะที่ไกลครับ ก็ถือว่ามีบทบาทอยู่แบบพักหนึ่งเลยนะ และตัวนี้ครับผมนะครับสำหรับตัวผลิตเงินรุ่นแรกนะทุกคน อันนี้เนี่ยได้จากกล่องไม้นะ ก็ยังมีประโยชน์นะ ผมก็ยังใช้เล่นอยู่ครับ ตัวถัดมาครับมาจากกล่องเดียวกันเลยนะครับ มากับแบบคู่กันเลย แต่ว่าตรงเขาเนี่ยคือไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะฮิวบ้านนะครับเรียกว่าสะสมอย่างเดียว โอ้โห exclusive ตัวนี้นะ ถัดมาเลยทุกคนสำหรับ Titan Cameraman นะครับ ยังแบบเป็นรุ่นแบบไม่อัปเกรดนะ ตัวนี้เป็น exclusive ครับ หาไม่ได้แล้วแต่ก่อนเป็นตัวเติมนะทุกคน มาถัดกันที่ตัวต่อไปครับ Camera Repair Drone เอ้ยสำหรับตัวนี้นะครับเป็นแบบว่าตัวซ่อมนะทุกคนแบบยิงแสงไปซ่อม แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือเขาต้องชาร์จแบตผมว่าเป็นตัวซ่อมที่ดีมากเลยนะตัวเนี้ยมาที่ตัวต่อไปครับ Speaker Spider ครับตัวนี้คือสามารถเดินได้ครับเป็นลำโพงเดินได้นะแบบตามติดชักโครกอะไรเงี้ยไปจี่นะทุกคนก็มีทั้งหมด สิบสอง ล้านตัวครับ นี่เลยกล่องเดียวกันครับ Camera Spider แน่นอนครับตัวนี้คือเป็นแบบว่าจีเลเซอร์สามารถเดินตามได้เหมือนกัน แล้วเขาก็มีพี่ใหญ่ด้วยนะทุกคนเป็นแบบว่าพี่ใหญ่แมงมุมอ่ะทุกคนเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะแต่แบบผมเกลือครับสามารถไปดูคลิปได้นะคลิปที่ผมสุ่มกล่องเกลืออะไรเงี้ยและตัวนี้ครับผมสำหรับตัวตั้งป้อมยิงปืนฮะโอ้โหอันนี้ก็เล่นมันนะถัดกันมาที่ตัวต่อไป Shield Cameraman โอ้โหตอนที่เข้ามานี่โคตรตึงเลยนะทุกคนตอนนี้ก็ก็ยังพอได้เข้มอยู่นะเพราะว่าเขาสามารถแบบกันทุกอย่างได้เลยนะทุกคนแบบกันได้หมดและแถมยังสะท้อนไปได้ด้วยนะแล้วก็ตัวนี้เลยครับผม Green Laser Cameraman นะครับตัวนี้คือช่วงนี้ผมเล่นบ่อยมากเพราะเขามีประโยชน์นะทุกคนเอาไปเล่นด่านแบบ Infinity หรือด่านไหนก็ได้เพราะว่าเขาสามารถต้นเกมก็ได้นะคือราคาถูก slow ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาออกมาแล้วนะนะทุกคนเห็นไหมจากตัวเติมนะครับแต่ว่าทุกคนเห็นนี้ปะ แพ็คเริ่มต้นน่ะเฮ้ยอาจจะยังซื้อได้อยู่นะโอ้ฉลาดด้วยในราคาแบบสามเก้าเก้า <laughs> ปกติตัวเขาน่าจะแบบประมาณสองเก้าเก้าหรือเปล่านะแต่ก็ได้พวกเพชรพวกบูธอะไรอย่างงี้นะทุกคนอันนี้ก็ถ้าใครอยากได้จริงๆก็อาจจะซื้อตรงนี้ได้นะแพ็คเริ่มต้นนะเออสำหรับ Green Laser ครับมีประโยชน์แล้วก็ตัวนี้เลยครับผมพี่ลูกตุ้มใหญ่นะอันนี้คือ damage แบบ ห้าหมื่น ครับก็ตีช้าเนาะตามสไตล์แบบอาวุธระยะประชิดเนี่ยนะนะครับระยะใกล้ๆนะแต่ว่าเขาก็มีร่างใหม่ครับผมเป็นแบบขี่ jetpack ซึ่งแบบว่าเอามาขายในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าคนซื้อไปแค่ สองหมื่น เองอะดูดิโอเค Speaker Repair Drone ครับตัวนี้ก็เป็นตัวซ่อมที่เข้ามาใหม่หลังโดรนนะทุกคนเป็นแบบคอยช่วยอะไรเงี้ยก็สามารถเดินนะเดินฮิวอะไรเงี้ยนะครับโอเคถัดกันมาที่ตากล้องผีของเราบ้างครับผมตากล้องผีเนี่ยคือ ดี พี เอส เยอะมากนะ หกหมื่น นะผมก็แบบชอบเล่นอยู่นะคือมันยิงแบบปัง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 คือ damage มันเยอะทุกคนมันก็เล่นมันอยู่นะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็ cooldown ค่อนข้างไวแล้วนะ ศูนย์จุดสี่ ก็ถือว่าไวนะครับนี่แล้วผมตัว buff ดี เจ Speakerman ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าจริงแล้วอะถ้าถามผมเลยนะ <laughs> ขึ้นมาเลยทุกคนสำหรับเออดีเจอีกตัวอันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าลด cooldown ครับทำให้เราเนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้นก็มีประโยชน์ไหมก็ก็พอได้มีประโยชน์กว่า damage นิดหน่อยนะและนี่เลยครับผม Titan Clockman นะครับอันนี้คืออย่างที่บอกไปผมไปแลกมานะโดนไปสอง godly ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสุ่มเพิ่มครับ godly ตัวนี้ต้องขอบอกเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีหยุดเวลานะทุกคนแล้วก็การโจมตีของเขาเนี่ยมีสามวงครับมีต่อยหมัดแล้วก็มีแบบยิงนะยิงปืนแล้วก็มีแบบดาวกระจายข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าเก่งไหมมันมันแบบตีหมู่ไม่ค่อยได้มันก็ไม่ค่อยหวือหวาแต่ damage เขาก็แรงถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแต่แบบไม่ถึงขั้นว่าเก่งสุดแต่ก็น่าจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเขาหยุดเวลาได้ทุกคนนะครับสำหรับ Titan Clockman และเท่ด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับกระเป๋าของผมนะนี่ตัวผมนะก็ขาดหลายๆตัวอยู่นะนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องไก่เตอร์กี้ครับเก็บไว้แบบสะสมอันนี้ก็เป็นกล่องแบบคริสต์มาสนะสะสมเช่นเคยแล้วก็นี่ครับผมกล่อง New Year สะสมเหมือนกันกล่องแมงมุมด้วย <laughs> ก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ